เปิดกรุให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ใบนี้เป็นใบแรกของนัทตอนนั้นอะคือแบบมันแพงมากเลยนะจำได้เลยว่าใช้เวลาอยู่ในช็อป Cartier เนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงอันสุดท้ายนะฮะเป็นอันที่แพงที่สุดในนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NutApiwich นะครับ หลังจากที่นัททำ room tour แล้วก็ใส่พวกเกี่ยวกับ accessory กระเป๋าต่างๆเนี่ยก็มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเออใช้กระเป๋าอะไรอยากจะให้เปิดกรุเรื่องกระเป๋าเครื่องประดับรองเท้าต่างๆ ก็มันถึงเวลาแล้วทุกคนวันนี้นัทจะมาเปิดกรุให้ทุกคนได้ดูว่าเออของที่นัทมีอ่ะมันมีอะไรบ้างแต่ว่านัทแบบเอาตรงคือไม่ได้มีเยอะนะถ้าเกิดว่าเทียบกับคนอื่นๆที่แบบเขามีแบบเต็มเต็มบ้านเต็มตู้รองเท้าเป็นร้อยคู่อะไรเงี้ยแล้วมีแบบว่าไม่ถึงสิบคู่เลยด้วยซ้ำแต่ว่าแต่ละชิ้นที่มีอ่ะมันแบบมันมีเรื่องราวมากๆเลยแต่ว่าลงลึกให้ฟังว่าเออแต่ละชิ้นอ่ะนัทได้มายังไงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะทำรีวิวทั้งหมดสาม section มีกระเป๋าใช่ป่ะตรงนี้แล้วก็จะมีแบบเครื่องประดับต่างๆที่ใส่อันเนี้ยอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะมีรองเท้าตู้นี้ นะครับสามตู้ก็เดี๋ยวเริ่มจากกระเป๋าก่อนละกันเดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าไปวางบนโซฟานะ ตื่นเต้นอะ <laughs> ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเลยอะเคยเห็นแต่แบบว่าในคลิปใน YouTube ที่คนอื่นเขาเปิดกรุกันวันนี้เราพอถึงตาเรามันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่รู้ตื่นเต้นอะไรแต่มันตื่นเต้นอะ เดี๋ยวเราเริ่มจากใบนี้ก่อนละกันเป็นหลุยส์ Soft Trunk นะครับเป็นหนัง cowhide แล้วก็ชอบมากอันนี้คือใส่แล้วแบบสวยเข้ากับหลายลุคมากๆแล้วก็ลุคที่ใส่บ่อยที่สุดก็จะเป็นลุคแบบ street สาเหตุที่ซื้อเลยเนื่องจากว่าปกติเราไปเจอหลุยใช่ป่ะนะเจอหลุยมันก็จะมีพวกหนัง canvas ต่างๆแต่ว่าอันนี้เป็นหนังวัวมันเป็นหนัง cowhide แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจับหนังแล้วมันแบบนุ่มมันน่าถูแล้วก็สายมันไม่ใช่แค่สายหนังธรรมดาใช่ป่ะแล้วมันก็มีเนี่ยมีโซ่ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ด้วยมันมีแบบ detail ของมันอะคืออันเนี้ยกว่าจะได้มาแบบยาวนานมากประมาณแบบ สามถึงสี่ เดือนคือรอบแรกอะนะไปดูใบนี้ที่พารากอนแล้วก็อยากได้เลยแต่ว่าพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพนักงานเขาบอกว่าเออใบนี้มันเป็นใบรองแล้วมันก็จะมีรอยนิดนึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันมีรอยเนี่ยก็เลยยังไม่อยากได้เขาบอกว่าถามว่ามีใบใหม่ไหมเขาบอกว่ามีอยู่ที่ Emporium นะครับแล้วไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปดูแล้วมันก็ยังมีรอยอยู่ก็รู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ได้เพราะไหนๆเราซื้อกระเป๋าแบบว่าเป็นแสนๆทั้งทีแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าอยากจะได้ใบที่แบบใหม่เอี่ยมกริบแบบไม่มีรอยเลยอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ซื้อมาแล้วเขาถามเขาเอออยากได้ใบใหม่มีใบใหม่ไหมเขาก็เลยบอกว่ามีที่สิงคโปร์หนึ่งใบแต่ต้อง ship มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแต่ต้องจ่ายตังค์เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ก็เอาเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้ออยู่ดีก็เลยจ่ายตังค์เข้าไปรูดไปเสร็จปุ๊บแล้วก็รอประมาณสองเดือนแล้วก็ส่งของมาแล้วก็ได้ใบนี้มาแบบใหม่เอี่ยมกริบไม่มีรอยแล้วก็ซีลมาอย่างดีแต่ว่าตอนนี้มันก็มีรอยแล้ว ต่อไปนะเป็นใบนี้ละกันนะครับเป็น Prada รุ่นนี้เนี่ยนัทไปเห็นจาก IG Influ ท่านหนึ่งนะครับเขาใส่ใบนี้สวยมากแต่ว่าใบที่เขาใส่มันเป็นแนวตั้งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบเลยอยากได้เลยแล้วก็เลยไปดูที่ช็อปแต่ว่าที่ช็อปตอนนั้นน่ะแนวตั้งมันไม่มีก็เลยไปลองลองก็รู้สึกว่าเออแนวนอนมันก็ได้วะมันก็ดู formal ดีดูเข้ากับลุคได้ใส่แจ็คเก็ตอะไรเงี้ยแล้วมันก็สีดำแล้วมันก็สวยก็เลยอยากจะซื้อมาเก็บเอาไว้ใบหนึ่งต่อไปเราเอา แบรนด์อันนี้ดีกว่า เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกที่นัทมี ใบนี้เป็นใบแรกของนัทกุชชี่อันนี้เป็น belt bag คือเก็บตังค์ซื้อเองช่วงปีหนึ่งอ่ะแล้วก็คือใช้บ่อยมากๆเนี่ยอืมแล้วก็ตัวนั้นนะก็คือรักษาแบบไม่ค่อยดีมันก็เลยแบบพังๆ แล้วก็ช่วงนั้นนึกนึกไงก็ไม่รู้เอาไปเล่นสงกรานต์เว้ยแล้วมันก็เปียกน้ำแล้วมันก็เลยพังเลยสาเหตุที่ซื้อรุ่นนี้คือเนี่ยมันใส่ของได้ดีมากเลย สมมตินะเวลาเราไปเที่ยวใช่ปะใส่เป๋าตังค์อ่ะใส่มือถือก็ได้หรืออันเนี้ยหรืออันเนี้ยจะเป็นซิปใช่ปะก็ใส่พาสปอร์ตหรือข้างหลังอันนี้ มันมีซิปอีกก็คือใส่เงินแบบ ห้าสิบปอนด์แบงค์ร้อยปอนด์แบงค์ร้อยยูโรอย่างเงี้ยไม่หายแบงค์พันเนี่ยก็อันเนี้ยคือ safe เลยเห็นปะอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นผ้าด้วยแล้วมันก็มันแบบนุ่มๆอ่ะแต่ว่ามันพังแล้วก็ ก็เลยได้แต่เก็บไว้ ก็เลยซื้อรุ่นนี้มาทดแทน รุ่นเนี้ยดีไซน์เห็นว่ามันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไม่ใช่ผ้านะครับมันจะเป็นแบบ canvas ตอนแรกอ่ะอยากได้มาทดแทนแล้วลองไปลองมาแล้วมันก็อืม feel มันมันมันไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ดูแบบว่าค่อนข้างเช้ามากเวลาใส่ก็คือจะเอาใส่แบบเวลาไปทะเลชิลๆมากกว่าเนี่ยอืมใส่ให้ดูเลยก็ได้ เห็นไหมมันก็ใส่ได้เหมือนกันมีสองช่องแต่ถามว่าความพลิ้วอ่ะชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ซื้อตอนที่ตอนนั้นจะไปต่างประเทศแล้วก็อยากไปช้อปปิ้งอ่ะแบบไปซื้อ King Power ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปได้รุ่นนี้มา แต่ว่าใส่ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่ กุชชี่เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่งูฮิตมาก ช่วงงูช่วงแมงป่อง ทุกคนต้องมีไว้กระเป๋าตังงู เป็น wallet นะฮะ ก็คือใส่ของได้เยอะ ช่วงนักศึกษาคนก็จะถือแบบเนี้ยแบบใบใหญ่ๆ ใส่เงินใส่บัตรอะไรเยอะๆ ก็เลยซื้อมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอใส่กระเป๋าเนี้ยใส่ได้ไหมไม่ได้ ใส่กระเป๋านี้ไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ ก็เอาไว้แบบเดินเล่นชิวๆมากกว่านี้ต่อไปเป็น Loewe แล้วกัน Loewe ใบนี้ก็มีความเป็นมาเยอะเหมือนกันก็คือช่วงนั้นก็คือปลายปีงานมันจะรุมเร้ามาก แล้วก็แบบงานเยอะเครียด <laughs> ก็เลยอยากจะหาอะไรมาลง เราก็เลยไปได้รุ่นนี้มา คือรุ่นนี้นะตอนนั้นนะ search ในในเว็บ Loewe ใช่ป่ะแล้วมันก็มีรุ่นนี้ออกมาแบบพอดีเลย แล้วก็เห็นว่ามันสวยมากสีสวย แล้วกระเป๋ามันแบบมีความแบบเนี่ยทรงมันน่ารักน่ารักอะใส่แล้วมันก็ มีความ cute ดีก็เลยไปดูที่ช็อปที่พารากอน เราก็ถามเขาว่าเออพี่ครับมีใบนี้ไหมแล้วก็เปิดหน้าจอให้เขาดูใช่ป่ะที่เขาบอกว่าไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสีนี้ยังไม่เข้า แล้วนัดอะก็เลยบอกเขาว่าเออพี่อันเนี้ยเห็นในในเว็บแบบมันขึ้นแล้วนะในช็อปมัน available อะไรอย่างเงี้ยลองเช็คให้ดูหน่อยแล้วเขาก็เช็คเช็คเช็คเขาบอกเฮ้ยมีอยู่ในสต็อก แล้วเขาก็เลยไปหยิบจากในสต็อกมา วันนั้นอ่ะเป็นวันแรกที่ของอ่ะเพิ่งลงตอนเช้าด้วยซ้ำเขาบอก แล้วเราคือโชคดีมากที่ใบได้ใบนี้มา แล้วก็ตอนนั้นอ่ะมัน end of year sale ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยได้ราคามาดีมากๆเลยรุ่นเนี้ยแล้วมันก็แบบกระปุกกระปิกอ่ะอันนี้ก็คือใส่บ่อยเหมือนกันนะน่ารัก อืม เสร็จปุ๊บเนี่ยทางแบรนด์เขาก็ส่งอันนี้มาให้ คือจริงๆแล้วอ่ะที่หน้าร้านน่ะนัทก็ตัดสินใจอยู่ว่าเออเราจะซื้อสีน้ำตาลดีหรือสีเขียวดี เพราะว่านัทชอบสีน้ำตาล ด้วยความที่Loewe คือคนก็จะชินกับสีน้ำตาลแบบเนี้ยก็เลยนัทรู้สึกชอบใช่ป่ะแต่ว่าสีเขียวอ่ะมันก็มีความแบบวินเทจเบาๆ แล้วมันก็ใส่ได้กับเสื้อผ้าหลายแบบก็เลยซื้อสีนี้มาแล้วแบรนด์ก็ส่งนี้มาให้ก็คือได้ใส่ได้แบบตลอดเลยใส่ไปทะเลใส่ไปนู่นไปนี่นะครับต่อไป เป็นแบรนด์ Dior บ้างนะฮะ Dior รุ่นนี้เป็นรุ่น Saddleback นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วคือแบบโคตรฮิตทุกคนต้องมีเหมือนกันแย่งแข่งแย่งกันซื้อ แล้วก็นะชอบสีนี้เนื่องจากว่า texture แบบเป็นผ้ามันไม่ได้แบบเป็นหนัง มันเหมือนแบบมันนุ่มๆดีพอมันอยู่กับตัวเราแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันไม่แข็งใช่ป่ะ แล้วก็ที่ช็อปอะมันจะเป็น Saddleback รุ่นใหญ่ พอไปลองเสร็จปุ๊บอะรู้สึกมันเถอะทะ นั่นก็เลยขอเขาว่ารุ่นที่เล็กลงก็เลยได้เป็นรุ่นมินิอันนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่ามินิก็มินิจริงๆนะ มันใส่ของได้ไม่เยอะเลยอะมือถืออันใหญ่ก็ใส่ไม่ได้กระเป๋าตังค์ใหญ่เกินไปก็ใส่แล้วก็จะตุงก็เลยจะต้องมี card holder เพื่อมาใส่คู่กันปึ๊บนี่ใส่เข้าไป มันก็พอดีใส่เงินนิดหน่อยใส่มือถือได้ก็จบ ลืมบอกไปตอนนั้นน่ะพอได้ซื้อ Loewe ใช่ป่ะพี่พนักงานเขาบอกว่าคุณนัทคะใบนี้มันใส่กระเป๋าตังค์ใหญ่ไม่ได้นะลองเอา card holder ไปดูด้วยไหมมัน match กันนะอะไรอย่างนี้โดนเซลล์ขายของแล้วก็แนะนำอันนี้มาแล้วก็แล้วก็ตัดสินใจอยู่นานมันก็สีเข้ากันนะแล้วมันก็ก็จริงอย่างที่พูดถ้าเกิดเราใส่กับอะไรเยอะๆมันก็ไม่ได้อันนี้มันก็จะ match กันแล้วก็เลยซื้อมา
เขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับไม่ได้เอาเงินเข้ามานะเอาเงินเราออกไป เออก็เลยคู่นี้มา นี่อันนี้เป็นเป้ปกตินะนับเป็นคนที่ใช้เป้บ่อยแบบที่สุดแล้วในบรรดากระเป๋าทุกอย่างเมื่อก่อนน่ะน่าจะใช้เป้เสี่ยวมี่แล้วไปซื้อที่จีนตอนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่าใบนี้มันใส่ของได้เยอะดีพอใส่เสี่ยวมี่บ่อยๆครั้งอ่ะรู้สึกว่ามันเวลาเราไปเที่ยวไปข้างนอกอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามัน match กับเสื้อผ้าได้ยากก็เลยได้ใบนี้มานะครับอืมรุ่นนี้ซึ่งตอนนี้ในช็อปก็ไม่ไม่มีแล้วด้วยมั้งแบบว่าเป็นผ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าผ้าเนี้ยมันเป็นผ้าล่ม มันรักษาง่ายแล้วตรงนี้มันก็เหมือนกันเหงื่อกันน้ำเข้าไปได้แล้วก็ข้างในมันมีช่องใส่โน้ตบุ๊กช่องใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์อ่ะใบสุดท้ายสำหรับกระเป๋าแล้วนะครับก็คือใบนี้ ใบเนี้ยซื้อมาใช้อยู่แค่รอบสองรอบเองคือตอนนั้นน่ะตั้งใจจะหาใบหนึ่งไปใช้ต่างประเทศแล้วก็ไปเห็นใบนี้มาแล้วสะดุดตามากเพราะปกติอะเรานะไปช็อปกุชชี่ใช่ป่ะจะไม่ค่อยเจอผ้าแบบกำมะหยี่อย่างเงี้ยแล้วมันก็รุ่นเป็น Pre-Fall สองศูนย์หนึ่งเก้า ของสามปีที่แล้วคิดดูดิซื้อมาสามปีแล้วอ่ะใช้ไปแค่รอบสองรอบเองเพราะว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศก็เดี๋ยวจะมีไปต่างประเทศแล้วติดตามด้วยนะไปเกาหลีนะครับแล้วก็ไปออสเตรเลียนะครับอันนี้ก็เป็นตัว กระเป๋าที่มีแต่จะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มีเนี่ยไม่ได้ซื้อตู้มทีเดียวนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือประมาณเจ็ดปีแล้วมั้งที่แบบสะสมมาก็คือไม่อยากให้ทุกคนแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ฉันต้องไปซื้อแบบห้าใบซื้อสิบใบคือต้องจัดสรรงบดีๆนะครับแล้วก็ประหยัดบางเรื่องเพื่อมาซื้อบางเรื่องอย่างนั้นแบบเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวต้องหาโปรแบบส่งถูกๆราคาดีๆโปรคุ้มครึ่งราคาหรือเวลาแบบบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ต้องซื้อตั๋วแบบครึ่งราคาซึ่งอย่างเวลาการกินเนี่ยนะใช้ Panda Pro เพราะว่าส่วนลดมันเยอะมากอย่างปกติอ่ะเดี๋ยวน้ำเปิดให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพสองเครื่องนี้เป็นแอป Food Panda เหมือนกันแต่ว่าเครื่องนึงเนี่ยเป็น Panda Pro เครื่องนึงไม่ได้เป็น Panda Pro นะครับอย่าง โอ อิชิ Ethereum เนี่ยปกติแล้ว
ร้อยสิบสี่บาท
แต่ถ้าเราเป็น Panda Pro ก็เหลือ เก้าสิบเอ็ด บาท คือคุ้มมาก แล้วก็ส่งฟรีอีกอะส่งศูนย์บาทอะเพราะนั้นอะการที่เราได้ดีลอะไรดีๆถูกๆอย่างเงี้ยมันก็ save cost เราได้เยอะมากเลยวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับแต่เครื่องนี้สมัครไปแล้วเดี๋ยวทำให้ดูเครื่องนี้ให้ดูนะครับเข้าไปที่แอป Food Panda แต่ว่าต้องโหลดให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปที่สมัคร Panda Pro เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วว่าสิทธิพิเศษจะได้อะไรบ้างเนี่ยส่งฟรีลดเพิ่ม ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสั่งผ่าน Pick Up ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Panda Mart ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทานที่ร้าน แล้วก็ไปที่เลือกแผนสมาชิกนะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่ารายเดือน รายครึ่งปี หรือว่ารายปี ก็ให้เลือกเป็นรายเดือน เพราะว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นแบบพิเศษมากๆ เดือนละยี่สิบเก้าบาท ถ้าใช้บัตรเครดิตตามใบนี้นะครับ ที่ร่วมรายการเนี่ยใส่โค้ดฟรีโปรนะครับ ก็จะใช้ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือนก็คือ ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยไม่ต้องจ่าย สามารถลองใช้ได้เลย เดี๋ยววันนี้น่าสั่งทั้งหมด สี่ ร้านนะครับ ก็จะมี โอชิ Ethereum ที่นัทพูดไปตอนแรกนะฮะ แล้วก็ Swensen's แล้วกัน ส่วนอีกสองร้านให้เลือก
เอาชาบูชิกับเท็กซัสละกัน
ชาบูชิกับเท็กซัส อ๋อ มันมีโปรอยู่ใช่ปะโอเค
ใช่
จัดไป มา เดี๋ยวขอตัวไปสั่งก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเติมพลังก่อนเปิดกุเครื่องประดับแล้วก็รองเท้านะครับ ทั้งหมดนี้คือสั่งผ่าน foodpanda แล้วก็เป็น Panda Pro หมดเลย แล้วก็ราคาดีมากๆ อย่างเซตเนี้ย เซตหนึ่งแถมหนึ่งเหลือ เก้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็ชาบูชิอันเนี้ยหมดเนี้ยสามร้อยสิบ บาท ก็เป็นเซตแบบหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ Swensen's อันนี้นะครับสองกระปุกหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท แล้วก็เซตนี้เท็กซัสหนึ่งแถมหนึ่งนะครับสองร้อยหกสิบ บาท แต่คิดว่าน่าจะกินได้สี่คนก็คือคนละเท่าไหร่ห้าสิบเองอะถูกมาก มา มากินกัน อิ่มมาก <laughs> กินไปแบบหมดเลยเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้พลังเต็มและได้เวลามาเปิดกุต่อไปเป็นรองเท้า เดี๋ยวเราเริ่มจากรองเท้าคู่นี้ก่อนละกันนะ Hermes นะครับ เป็นรุ่นที่ใส่บ่อย แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆน้ำทะเลนะครับ อันเนี้ยคู่เนี้ยคือซื้อมาเนื่องจากว่านั่นแหละเป็นคนที่ใส่แตะค่อนข้างบ่อย เพราะว่ารู้สึกว่ามันสบายเท้าดี คือซื้อมาแล้วใช้เกือบทุกวัน แล้วก็รุ่นนี้ <laughs> สีเขียวอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้ของบาลองนะครับ ซื้อได้ซื้อตอนที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาตอนช่วงสงกรานต์ซื้อที่เซ็นทรัลภูเก็ตนี่คือแบบอยู่โรงแรมแล้วก็ว่างๆไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ได้อันนี้มา <laughs> เอามารองเท้าแบรนด์เนมคู่แรกดีกว่า คู่แรกให้ทายคู่ไหน คู่ไหนเอ้ยทำไมรู้อ่ะ เป็นกุชชี่นะครับ คู่เนี้ยเพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดว่าเป็นคู่แรกด้วย ตอนนั้นแบบไปลองลองที่อังกฤษ แล้วก็เพื่อนแบบอ่ะไปลองไปลองดูรองเท้ากันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบซื้อแล้วก็ใส่แล้วเพื่อนบอกอ่ะเดี๋ยวกูซื้อให้ของวันเกิด แล้วก็แบบงงอะแล้วอันนี้คือซื้อตอนที่แบบอยู่ประมาณปีหนึ่งปีสองเองมั้ง ตอนนั้นอะคือแบบมันแพงมากเลยนะ เพราะว่ารายได้เราก็แบบว่าไม่ได้เยอะอะอืม แล้วก็ถัดมาก็เป็นอันนี้กุชชี่ รุ่นเนี้ยเป็นสัตว์เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันเปิดปิดข้างบนได้ มันเป็นอย่างเงี้ย ปึ๊กปึ๊กอ่ะ อืม ต่อไปเป็นคู่นี้นะฮะ คู่นี้เป็นบาลองนะครับ ชอบมากเหมือนกัน ใส่บ่อยมาก ใส่เวลาแบบไปผับไปนู่นไปนี่ เพราะมันสีดำ แล้วมันก็เลอะได้ แล้วมันก็เช็ดออกได้ เพราะตรงนี้มันเป็นยาง rubber นะฮะ เช็ดได้ง่าย ใส่กับลุคแบบ street ได้ ใส่แล้วแบบมีความ fun เท่อะไรอย่างเงี้ยต่อมาเป็นคู่นี้แล้วกัน
แฟชั่น
เพราะทริปเดียวกัน ตอนนั้นทริปนิวยอร์กคือได้คู่นี้มา Fila Fila เนี่ยก็คือไม่ได้เป็นเหมือนกับแบรนด์เนมอย่างนั้นหรอก แต่ว่าเมื่อก่อนคู่นี้หายากมาก ก็เลยได้ที่นิวยอร์กมาแล้วก็ราคาดีนะครับ แล้วก็ส้นสูงด้วย สังเกตว่าเดี๋ยวรองเท้าต่อๆไปนะส้นสูงหมดเลย <laughs> เพราะว่าเพิ่มเพิ่มความสูงให้นัท รุ่นนี้ McQueen รุ่นนี้ก็จะมีความแฟชั่นเข้ามานะครับ เป็นลายแบบกราฟฟิตี้นะฮะแบบนี้เนี่ยเขียนตรงนี้นะครับเหมือนเวลาเขา paint อะเออแล้วก็ดูส้นดิใส่แล้วสูงขึ้นมาแบบกี่เซนอะสี่เซนอะสูงขึ้นมาเลยแบบสูงมาก แล้วสีมันก็ match กับลุคง่าย อันเนี้ยเวลาเราใส่ก็คือใส่เสื้อขาวกางเกงยีนหรือเดนิมแบบฟอกอะไรก็ใส่คู่นี้คือจบนะครับ ต่อมาอันนี้ของ Givenchy รุ่นนี้เป็นรุ่นรันเวย์นะครับที่เขาใส่บนรันเวย์แล้วโคตรชอบโคตรสวยเลยอันเนี้ยไปลองที่ช็อปแล้วก็คือซื้อเลยทันที มันเป็นรองเท้าที่ใส่ออกงานได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ formal เกินไป เป็น formal ที่มีความแฟชั่นในตัว เพราะว่าปกติแล้วเราจะเจอรองเท้าที่เป็นเชือกซะส่วนใหญ่ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นซิป เนี่ยเห็นปะ เออ มันก็มีความแฟชั่นอยู่แตกต่าง unique แล้วก็มันมีความเป็นรองเท้าหนังบวกกับตรงนี้เป็นผ้า แล้วข้างๆเป็นยางดูแลรักษาง่าย แล้วก็ส้นสูงตอบโจทย์ทุกอย่าง love คู่นี้ ก็ต่อไปอันนี้เป็นของ Timberland Timberland เนี่ยคือแบรนด์ส่งมาให้ ตอนนั้นคือใส่ไปปีนเขาไปเดินเขาไปเชียงใหม่ มันค่อนข้างแบบปกป้องเท้าได้ดีมาก อ่ะ section ต่อไปเป็น accessory มีไม่กี่ชิ้นแต่ว่าถล่มละลาย
จุกจุก
จุกๆ อยู่ตู้นู้นอ่ะเดี๋ยวเอานี้เอาเข้าตู้ก่อน section ต่อไปเป็น accessory อย่างที่บอกก็คือน้อยชิ้นแต่ละลายซับ จะมีทั้งหมด สาม แบรนด์ของ Cartier นะฮะ แล้วก็ Gucci แล้วก็ Bulgari นะครับ มีแค่ สาม แบรนด์ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวเริ่มจาก Gucci ก่อนละกันนะครับ แบรนด์ที่แบบว่าเออเข้าถึงกันง่ายๆมากๆ เล่าสาเหตุก่อนที่ว่านัทซื้อ accessory เนี่ย เนื่องจากว่าปกติแล้วนะไม่ได้ใส่นาฬิกาใช่ป่ะ แล้วก็พอมันมี accessory เข้ามาประดับตรงเนี้ย มันก็รู้สึกว่าเออ ก็ดูมีอะไรมากขึ้น อ่า เดี๋ยวเราจาก Gucci ก่อนแบบนี้ อืม มันใส่ง่ายใส่ได้เข้ากับทุกลุค จะลุค street ลุคอะไรอย่างเงี้ย มันก็เข้าได้หมดเลย นี่ เนี่ย ลองดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ เส้นต่อมาก็คือเป็น อันนี้เป็นรุ่นที่หนาขึ้น เห็นไหมอันนี้จะเป็น G เล็ก อันนี้ G ใหญ่ แต่ราคาก็ต่างกันเหมือนกันนะ ต่อมา แหวนรุ่นนี้ซื้อมาตอนที่แบบเห็นรีวิวในใน Facebook อะแล้วเขาลงกันแล้วคือใส่แบบไปทะเลใส่ไป outdoor แล้วมันสวยมาก มันเป็นหินสีเขียว ใส่แล้วแบบดูดีเลยอะเหมือนทำให้แบบว่าเออมันมันไม่ได้มีแค่สีเนื้อตรงที่นิ้วอะมันมีแบบสีเขียวสีเงิน สีดำเข้ามาอันนี้นะครับอืมอ่ะแล้วก็สุดท้าย คอตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะซื้อคอที่เป็นแบบตัว G หรือว่าจะเป็นแบบอันนี้เนี่ยแต่ว่าซื้อรุ่นนี้เพราะว่าเหมือนมันมีความแบบ cute ๆอ่ะใส่กับแจ็คเก็ตแล้วมันก็ดูน่ารักดีนี่เป็นตัวผีเป็นผีน้อย อ่ะต่อมาหลังจากกุชชี่ใช่ปะก็คือของ Cartier Cartier ชิ้นแรกที่ได้เนี่ยก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นกำไลรุ่น Love อันเนี้ยเหตุมีอยู่ว่าช่วงนั้นวันเกิดใช่ป่ะแล้วนัทก็ไป celebrate birthday ที่ Mandarin Oriental นะฮะแล้วก็วันนั้นจำได้เลยหลังจากกินบุฟเฟ่ต์หลอดจิมเสร็จแล้วเราก็นั่งเรือข้ามมาเข้ามาที่ไอคอนสยาม แล้วก็แบบอยากจะมาเดินย่อยเพราะว่ามันบุฟเฟ่ต์มันแน่นใช่ป่ะแล้วก็เข้าช็อป Cartier เพราะว่า Cartier วันนั้นน่ะงงไม่มีคน แล้วก็บวกกับที่ว่ามันจะมีข่าวว่ามันจะขึ้นราคาในอีกไม่กี่วันน่ะก็เลยเข้าไปดู Cartier มาแล้วก็โดนดูดรุ่นนี้แล้วพนักงานคือ nice มากจำได้เลยว่าใช้เวลาอยู่ในช็อป Cartier เนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายสองจนถึงห้าโมงเย็นตอนแรกคือลองทุกสีแต่ว่าซื้อรุ่น rose gold มาเพราะว่าเหมือนมันเข้ากับผิวมันก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะมีเพชรหรือไม่มีเพชรดีแต่สุดท้ายก็เลือกเพชรเพราะว่าเหมือนกับเวลา พอมีเพชรอ่ะมันก็ดูเป็นเป็นจิวเวลรี่เข้ามานะครับมันก็มีอะไรมากขึ้นอย่างหนึ่งคือชอบกล่อง Cartier มากเนี่ยมันแบบปกติเราจะเอาวางกำไลเลิฟไปนี้ใช่ป่ะเออแล้วมันก็มีอ๋อความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไรรู้ป่ะมันใส่เองอ่ะค่อนข้างยากก็คือมันต้องมีคนขันน็อตตรงนี้หมุนหมุนสองด้านเลยนะเห็นป่ะมันหมุนได้อย่างเงี้ยเออ อ่ะต่อมาเป็นแหวนนะครับปึ๊บอ่าอันนี้เป็นแหวน Love เหมือนกันแล้วก็เป็นเพชรเหมือนกัน อืมเข้ามานี่ก็จะเป็นแหวนตอนแรกอะอยากได้แหวนเป็นตะปูเหมือนกันเนี่ย just on clue อะแต่ว่าเหมือนตะปูมันจะทิ่มๆอืมแต่มันก็สวย อ่ะ อันนี้เป็นสร้อย Bulgari รุ่น บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับสาเหตุที่ซื้อไม่มีเพชรเนี่ยเนื่องจากว่าหนึ่งคือกำไลเรามีเพชรแล้วแหวนมีเพชรแล้วอันนี้คือแบบไม่มีเพชรดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูเยอะเกินไปแล้วก็รอบนอกมันเป็นเซรามิกมีดำเข้ามาตัดมันดูโบมากขึ้นแล้วก็ข้างในอ่ะมันแบบเป็นประกายมากคือไม่ต้องมีเพชรมันก็ส่องแสงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอ่ะอันสุดท้ายนะฮะเป็นอันที่ชอบเหมือนกันจริงๆชอบหมดเลยตรงเนี้ยแล้วก็เป็นอันที่แพงที่สุดในนี้นะครับ วับ ว้าว เป็นกำไล just on clue นะฮะหรือกำไลตะปูแล้วก็เป็นตะปูที่มีเพชรด้วยอันเนี้ยชอบที่มันใส่ง่ายมันแบบ unlock ปุ๊บ ออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปในมือ ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็ชอบใส่อันนี้เวลาไปทะเลเพราะว่าอันเนี้ยใส่ไปทะเลจะลำบากหน่อยเนื่องจากว่ามันถอดยากอะไรยากเราไม่อยากใส่พวกเนี้ยลงน้ำทะเลมันมีทรายมีอะไรมากัดจริงๆมันมันโดนน้ำได้ใส่อาบน้ำได้หมดเลยพวกนี้แต่ว่าเวลาไปทะเลจะไม่เอาอันนี้ไปจะเอาอันนี้ไปเพราะว่าอันเนี้ยมันเก็บง่ายก็คือเขาจะมีซองแบบนี้มาให้ แบบนี้ แบบนี้ อ่ะ ปึ๊บแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย เป็นแบบนี้ก็ปิดไปอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเก็บไว้ในตู้เซฟก็ปลอดภัยก็เป็นการจบเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าแล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะครับจะบอกว่าแต่ละชิ้นเนี่ยนัดอะอย่างที่บอกคือไม่ได้ซื้อมาแบบภายในหนึ่งปีหรือภายในหนึ่งเดือนนะคือมาแบบ หกถึงเจ็ด เดือนกว่าจะได้แต่ละชิ้นมาแล้วก็อย่างของพวกเนี้ยนัดมี achievement ให้กับตัวเองมี goal ให้กับตัวเองอย่างเช่นบางอย่างซื้อเพื่อวันเกิดบางอย่างมีแบบมีโบนัสบ้างบางอย่างก็คือทำงานบางอย่างลุล่วงสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องดูเรื่องของการจัดสรรงบรายได้ของแต่ละคนนะครับแล้วก็ต้องรู้วิธีการประหยัดเงินในการ save เงินการเลือกดีลเลือกโปรต่างๆอย่างนั้นเนี่ยไปสายกินก็เลือกสมัคร Panda Pro เพราะว่าค่าส่งฟรีแล้วก็สมัครแค่เดือนละยี่สิบเก้าบาทเองเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตอนนี้มีใส่โค้ดฟรีโปรนะครับจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนะครับมาลองใช้กันได้เลยแล้วก็สำหรับแบรนด์เนมเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบ กางเกงเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้อีกนะก็ขอเป็นอีก session หนึ่งแล้วกันตอนแรกจะเอามารวมกันแต่คลิปมันน่าจะแบบจะยาวเกินไปก็ถ้าเกิดคลิปนี้ผลตอบรับดี feedback ดีหรือว่ามีใครอยากจะให้นัทเปิดกรุเกี่ยวกับเปิดตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายหวังว่าจะ inspire เรื่องซื้อกระเป๋าการแต่งตัวการ save cost ต่างๆนะครับบ๊ายบาย